สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็มีมาถามในเพจของ Yellow การบัญชีอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้นี่ มีแต่คนเข้ามาถามไม่ถามใน Facebook ไม่ถามใน LINE ก็โทรศัพท์ยิงมาเลยนะฮะ มาถามเห็นเราตอบคำถามให้บ่อยแต่โอ้โหจริงๆคำถามเราเยอะมากในแต่ละวันนะ
วันนี้ยังไม่ได้ไปตอบไลน์เลยค่ะ
<laughs> โอ้ เราก็คงจะต้องเลือกตอบนะตอบได้หมดนะฮะ คำถามท่านนี้ฮะเพิ่งมา เมื่อวานนะมาเมื่อวานหรือเมื่อวานอาจารย์ครับผมมีข้อสงสัยระหว่างค่าบริการกับค่าจ้างทำของ คือคำถามของเขาเนี่ยน่าสนใจผมเลยมาอัดคลิปนี้นะฮะ
อือหือ
คิดว่ามีอีกหลายๆคนก็เกิดความสับสนอยู่ค่าบริการกับจ้างทำของเนี่ย เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะ ค่าบริการกับค่าจ้างทำของ มันต่างกันยังไงครับ คุณตอบกันเลยดีกว่า เอาแบบคุยแบบภาษาชาวบ้านแล้วเข้าใจเลยค่าบริการกับค่าจ้างทำของ
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ย มันจะไปต่างกันกรณีที่ว่า จะเอามารับรู้เป็นเงินได้พึงประเมินเวลาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายจะเหมือนกัน
เหมือนกันเพราะอัตรามันเท่ากันว่า
อัตรามันเท่ากัน
มัน 3% เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของจะหักภาเดี๋ยวก่อนจะ เอาตัวนั้นเนี่ยมาเป็นเงินได้เพื่อที่เป็นเงินได้พึงประเมินเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตอนสิ้นปีคือยื่นภงด90ภงด91จะต่างกันเพราะว่ามันจะเป็น ต้องไปวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นค่าจ้างทำของเป็นมาตรา40วงเล็บ2วงเล็บ8วงเล็บ7วงเล็บ6อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าบริการค่าบริการนี่มันจะกว้างกว่าค่าจ้างทำของมากไม่รู้ว่าเป็นบริการอะไรงั้นก็ต้องไปดูอีกทีว่าการบริการดังกล่าวเนี่ยมันเข้า40วงเล็บ2วงเล็บ6วงเล็บ7วงเล็บ8หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
หรือวงเล็บ5
ที่พูดมาทั้งหมดฟังไม่รู้เรื่องเลยถามว่าจ้างทำของต่างกันต่างกับบริการยังไงอะประเด็นเลย
จ้างทำของต่างกับบริ
จ้างทำของมองไหมว่าจ้างทำของจ่ายเงินไปแล้วได้ของมาเรียกว่าจ้างทำของ
จ่ายเงินแล้วได้ของมาเรียกว่าจ้างทำของไม่ใช่ค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
จ่ายเงินแล้วก็ได้ของมาก็เป็นซื้อสินค้าไงคะ
ก็มันไม่มีของอะจ้างให้เขาทำ
ถ้าจ้างให้เขาไม่เราไม่มีของเราจ้างให้เขาทำแล้วเขาเนี่ยก็มีแรงงาน ค่ะเขามีแรงงานเขามีอุปกรณ์
อืม
นะคะตัวนี้เรียกว่าจ้างทำของ
อืม
คือเราอาจจะมีของบางอย่างไว้ให้เขาแต่เราอะทำขึ้นมาไม่เป็นประกอบไม่เป็นไม่มีแรงไม่มีเครื่องมือเราไปจ้างเขาทำเรียกว่าจ้างทำของ
หรือในบางครั้งนะฮะเราอาจจะไม่ได้เอาอะไรไปให้เขาเลยจ่ายตังค์อย่างเดียวแล้วบอกสั่งทำ
สั่งทำ
อย่างนี้ก็เรียกว่าจ้างทำของเพราะอาชีพของคนที่เขาคุณไปจ่ายเงินเขาเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างอยู่แล้ว
อือหือ
แล้วคุณบอกว่าจะเอาอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่เอาอะไรไปให้เขาเลยยกเว้นเงินอย่างเดียวนะอย่างเงี้ยก็เรียกว่าจ้างทำของเหมือนกัน ถูกป่ะ
ค่ะแล้วบริการล่ะ
สรุปแล้วจ้างทำของก็คือคุณจะได้ของกลับมา บางครั้งคุณอาจจะเอาวัตถุดิบไปให้เขาบางครั้งคุณอาจจะไม่ให้วัตถุดิบเขาเพราะเขามีอาชีพในการรับจ้างตรงนั้นอยู่แล้วเรียกว่าจ้างทำของคุณต้องได้ของกลับมา ส่วนบริการมันไม่ได้ของกลับมา บริการได้ของกลับมาป่ะ
บริการได้ของกลับมาไหมบริการ การให้บริการไม่ได้ของกลับมาค่ะใช่
บริการไม่ได้ของไงมันได้เป็นบริการความพอใจ กลับคืนมาบริการ
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยสิฮะค่าบริการที่ไปจ่ายกันเนี่ยแล้วโดนหัก 3% เช่นอะไรบ้าง
โดนหัก3%เช่นค่าอะไรบ้างเหรอคะ ค่าบริการโทรศัพท์
อืม
ค่าบริการอินเทอร์เน็ต
อืม
ค่า บริการ รักษาความปลอดภัย
อืม
ค่าบริการแม่บ้าน
ค่าบริการซ่อม
ค่าบริการซ่อม
ซ่อมแซมนะฮะซ่อมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรียกว่าค่าบริการ
อ่าฮะค่ะ
ได้ของกลับมาได้ของใหม่อะไรมามะ
ไม่ได้
เออได้เราได้บริการมาใช่ไหมฮะอันนี้คือความต่างระหว่างค่าจ้างทำของกับค่าบริการ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ ไม่ว่าจะจ้างทำของหรือบริการเนี่ยทางภาษีเนี่ยหัก 3% เหมือนกัน
หักณที่จ่าย
หักรายจ่าย 3% เหมือนกันดังนั้นบางครั้งคุณอาจจะวิเคราะห์ค่าจ้างของเป็นบริการบริการเป็นจ้างของยังไงคุณก็หักไม่ผิดหรอกฮะเพราะมัน 3% เหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้มาดูประเด็นคำถามของคุณต่อไปนะฮะ ผมมีข้อสงสัย2เรื่องคือไอ้เรื่องก่อนหน้านี้ก็ไม่เอามารวมอยู่ใน2เรื่องนี้นะมีข้อสงสัย2เรื่อง2เรื่องใหม่อีกแล้ว2เรื่องก็คือ
นี่อันนี้เราไม่ตอบคะต้องออกหักณที่จ่ายให้ผู้ขายยังไงคะ เนี่ยค่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมีถามอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อค่ะ
ผมมีคำถาม2เรื่องคือเรื่องแรกคือผมไปจ้างร้านค้าทำป้าย แล้วผมถามเขาว่าหักหน้าที่จ่ายได้หรือเปล่าผมเข้าใจว่าคุณเป็นบริษัทนะแล้วคุณไปจ้างเขาทำป้าย
ค่ะ
ทางร้านบอกว่าไม่ได้เพราะไม่ถึง 1,000 อ่ะอย่างเงี้ยคุณจะคิดว่าไงลักษณะของร้านทำป้ายเนี่ยเขามีอาชีพคือรับจ้างอยู่แล้ว
รับจ้าง
คุณเอาเงินไปจ้างเขาทำป้ายมาเนี่ยเรียกว่าจ้างทำของอ่ะ
เรียกว่าจ้างทำของ ค่ะเรียกว่าจ้างทำของเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณเป็นบริษัทเนี่ยคุณมีหน้าที่ที่จะต้องหักหน้าที่จ่ายตามทปเท่าไหร่นะคะ
ตามมาตรา3เตระสะ
สามเตลสะ
อ่ะคุณจ่ายเงินเนี่ยนะฮะคุณเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะฮะ คุณจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยจ้างทำของเนี่ยไม่ว่าคุณจะจ่ายให้กับบุคคลธรรมดาหรือจ่ายให้กับนิติบุคคลก็ตามคุณมีหน้าที่หักหน้าที่จ่าย 3% คราวนี้เขาไม่ให้คุณหักแล้วเขาบอกคุณว่าคุณจ่ายไม่ถึงพันถูกต้องไหม
ค่ะคือถูกต้องนะคะเพราะเขาบอกว่าสรรพากรนะคะเขามีคำสั่งว่า หากการจ่าย ต่อสัญญา ไม่ถึง1,000 บาทก็ไม่ต้องหัก
อ่า
เพราะฉะนั้นตั้งแต่1,000 บาทขึ้นไปถึงจะหัก
คุณถึงจะมีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายส่งสรรพากร
อ่า ค่ะตั้งแต่1,000
คราวนี้
บาทขึ้นไป
คุณไปจ้างเขาทำป้ายมันไม่ถึง 1,000 เขาก็ตอบถูกฮะไม่ถึง 1,000 คุณไม่มีสิทธิ์ไปหักหน้าที่จ่ายเขา
ค่ะ1,000นี้ต่อสัญญา
ต่อสัญญาก็คือคุณจ้างทำป้ายงานหนึ่งเนี่ยมันสัญญาหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้คุณต้องแยกออกแล้วมันเป็นอย่างนี้นะส่วนประเด็นที่คุณถามข้อ2เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกี่ยวข้องกับคำถามข้อ1ของคุณ คำถามที่อย่างที่2ก็คือเนี่ยนะฮะ ผมไปจ่ายค่าบริการโทรศัพท์ ทางประเทศ ค่าบริการโทรศัพท์ทางประเทศต่างประเทศไหม
ต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศอ่ะกับบริษัท Cat Telecom และทาง Cat Telecom ก็ถามหาหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายและผมก็บอกว่าค่าบริการไม่ถึง 1,000 ไม่หักแต่ทาง Cat บอกว่าบาทหนึ่งยังต้องหักเลยอ่ะคุณตอบอธิบายหน่อยผมสรุปมาแล้ว
<laughs>
เขาก็ตอบถูกนะฮะทางแคท
เขาตอบถูกค่ะแคทตอบถูก
อืม
แล้วก็ทำป้ายก็ตอบถูก
เออตอบถูกหมดเลยนะฮะไม่มีใครตอบผิดเลยอ่ะ
<laughs> ตอบถูกหมดเลย ใช่ค่ะก็คืออย่างนี้ค่ะการจ่ายค่าจ้างสำหรับค่าบริการสำหรับ Cat Telecom เนี่ยนะคะคือ
สัญญาคุณเนี่ยมันยังไง
สัญญาคุณมันเกิน1,000เพราะคำว่า
เดี๋ยวก่อนสัญญากัน 1,000 มันเป็นยังไงสัญญา เพราะสัญญาของคุณมันเป็นสัญญาตลอดการใช้งานเลยใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นสัญญาตลอดใช้งานไม่ใช่สัญญาต่อครั้งที่คุณไปจ่ายรายเดือนหรือต่อครั้งที่คุณไปจ่ายเท่านั้นเองมันรวมหมดเลยเพราะสัญญาคุณคือใช้บริการโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรของคุณเนี่ย
ค่ะคืออย่างนี้คุณต้องเข้าใจว่าคำว่า 1,000 บาทถ้าไม่ถึง 1,000 บาทต่อ1สัญญาไม่ต้องหัก
อืม
หากเกิน 1,000 ให้หัก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่า 1,000 นี้ไม่ใช่1ครั้ง1คราวที่คุณจ่ายไม่ใช่ต่อครั้งที่คุณจ่ายนะคะให้คุณเข้าใจใหม่เพราะฉะนั้นคำว่าสัญญาของ
อืม
Cat Telecom นี่ก็คือเดือนนี้คุณก็ใช้ Cat เดือนหน้าคุณก็ใช้ Cat เดือนถัดไปคุณก็ใช้ Cat เพราะฉะนั้นรวมๆกันไม่ว่าจะใช้ Cat เดือนนี้เดือนหน้ามันรวมกันแล้วเนี่ยมันเกินปีหนึ่งเอ้ย
มันคือสัญญาหนึ่ง
มันคือสัญญาหนึ่งแล้วมันเกิน 1,000
อืม
มันเกิน 1,000 เพราะฉะนั้นณครั้งนี้ที่คุณจ่ายแม้คุณจะจ่ายแค่บาทเดียวอย่างที่เขาบอกเนี่ยก็ต้องหักเพราะสัญญามันเกิน 1,000
เพราะสัญญาของคุณก็คือตั้งแต่คุณเริ่มใช้จนคุณเลิกอะคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเลิกเมื่อไหร่
คุณจะเลิกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตลอดอายุการใช้งานเนี่ยมันเกิน
อืม
1,000 อยู่แล้ว
ดังนั้นทุกครั้งคุณจะจ่าย50 บาท80 บาทเขา
คุณก็ต้องหัก
คุณต้องหัก
คุณต้องหักนะที่จ่ายแต่ว่าการจ้างทำป้ายคุณจ้างเขาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวคุณก็ไม่รู้อีกว่าคุณจะจ้างอีกทีเมื่อไหร่
เออ
เพราะฉะนั้นสัญญาจ้างทำของนี่มันสัญญาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นครั้งนี้มันไม่ถึงพันก็เลยไม่ต้องหัก
อืม
คุณก็ต้องแยกให้ออกเป็นประเด็นสองประเด็นนี้ค่ะ
อืม สัญญา
สัญญา
ต้องเกิน 1,000เท่านั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนี่เหมือนกันหมดเลย
อืม
มันเป็นสัญญาระยะยาว
มันเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะคุณต้องเข้าใจแต่ลักษณะที่คุณไปจ้างเป็นครั้งเป็นคราวอะไรเงี้ยนั่นนะอันนั้นอ่ะหนึ่งสัญญาดูเลยว่าถึงพันหรือไม่ถึงพัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกนี้มันระยะยาว
ค่ะ
อ่ะมีอะไรไหมฮะ
ผมอยากรู้ที่จริงแล้วผมต้องออกหนังสือหักหน้าที่จ่ายเมื่อไหร่ครับ
<laughs>
<laughs> ออกเมื่อคุณจะหักเงินนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพิจารณาแล้วว่าสัญญาหนึ่งมันเกิน 1,000 คุณก็ต้องหักเลยทันทีแม้คุณจะจ่ายแค่5บาท
อืม
คุณก็ต้องหักนะคะหักเป็นอัตรานะคะก็จะมีอัตราการมาให้ว่าหักอัตราเท่าไหร่
อืม
นะคะเมื่อคุณหักเงินเขาไว้เนี่ยคุณก็ต้องเอาหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายให้เขาทันที
เอาต้นฉบับมะหรือตัวจริง
ออกอย่างน้อย2ฉบับอย่างน้อย2ฉบับฉบับตัวจริงคุณต้องให้ Cat Telecom ไปอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็คือผู้ที่ถูกหักอ่ะ
ต้องได้ตัวจริงไปส่วนสำเนาคุณเก็บเอาไว้ นะคะส่วนใหญ่แล้วทาง Cat พวกนี้เขาจะเอา2ฉบับ
อ้าว
ขอ 2
แล้วคุณจะได้เก็บเหรอ
คุณก็ต้องออก3ใช่ไหมเพราะคุณอยากเก็บ1 <laughs> ถ้าคุณอยากเก็บ2คุณก็ต้องออก4
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เตรียมหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายไปแต่บ้านเลยเตรียมไปแล้วก็พอไปถึงหน้าแคทเนี่ยคุณค่อยถ้ากรอกไม่ถูกก็ไปถามพนักงานแล้วไปกรอกหน้าเคาน์เตอร์เขาก็ได้แต่ต้องเตรียมหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายไป
อืม
นะคะแล้วก็มอบให้เขาไป2แผ่นแล้วก็อีก2แผ่นเราเก็บเอาไว้
อืม
แต่อย่างออกอย่างน้อย2แผ่น
ครับ
ค่ะ
โอเคก็หมดคำถามแล้วนะฮะ
ค่ะ